สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุไรวรรณ ภักดีจิตนะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงสาคูนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบห้า หมู่ สอง ตำบลนาท่อม อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ ตอนนี้ก็นะคะก็อยู่ในสถานที่การเลี้ยงด้วงสาคูนะคะ ค่ะ ก็อยู่กับพี่มนตรีรุยันนะคะ ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงด้วงสาคูค่ะ นี่ก็เรียกว่าอะไรอะคะ
สาคูเอามาแช่น้ำไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำ แล้วก็ อัน สะเด็ดน้ำเสร็จก็เอามาใส่ในกะละมัง แล้วก็เอาอาหาร อาหารหมูขุน ใส่ประมาณ สามกรัม แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ใส่ให้เต็ม แล้วก็ใส่น้ำประมาณ สองลิตร
กับปริมาณเอาเองใช่ไหมคะ
อ่าครับ แต่ละพื้นที่ สภาพอากาศมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่ โอเค แล้วก็ ปล่อยแม่พันธุ์ ปล่อยแม่พันธุ์ประมาณ สิบสอง ตัว สองโอเค
แต่ละคมจะใส่แม่พันธุ์
อ่า
เท่ากันไหมคะ
เท่ากันทั้งหมดเลย สิบสอง ตัวแล้วก็ ปิดฝา อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อย
ทิ้งไว้ประมาณกี่วันคะ
สิบห้าวัน สิบห้าวันจับแม่พันธุ์มันออก แล้วก็ ปิดฝากลับรออีก สิบห้าวัน แล้วก็จับขายได้เลย อันนี้ด้วงประมาณหนึ่งเดือน อันนี้จับขายได้แล้ว ต่อกะละมังจะได้ด้วงประมาณ หกถึงเจ็ด กรัม ด้วงตัวใหญ่ที่ขายได้ จากนั้นคัดตัวเล็ก เอาไปขุนต่อ
นี่ก็เป็นวิธีการเก็บด้วงไปขายนะคะ เราก็หยิบทีละ ทีละหลายๆตัว
คัดตัวใหญ่ๆไปขายก่อน
ขนาดของตัวด้วงนะคะ ก็จะเอาตัวใหญ่ๆ แล้วตัวเล็กๆจะเอาไปไว้ไหนอะคะ
อืมเอาไปใส่ในวันที่ที่มันยังไม่ค่อยถึง
หมดแล้วค่ะหนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังประมาณกี่ตัวได้อะ
อันนี้คัดมาไว้แยกไว้ต่างหากแล้ว ในนี้มันประมาณ หกถึงเจ็ดกรัม อันนี้คัดมาไว้ที่เดียวกัน
กะละมังหนึ่งได้ประมาณกี่โลได้อะคะ
อันนี้อันนี้โลกว่า ประมาณ เอามาเอามาจากนี้สามโคมสามกะละมัง แล้วก็ เอาไว้ในนี้ มันไม่เปลืองกะละมัง
ต้นทุนการผลิตสูงไหมคะ
ไม่สูงเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ค่าแรงค่าแรงมากกว่า
ค่าแรงในการจ้างอะคะ
เออครับผม
เหมือนว่าไปตัดต้นสาคูแบบนี้อะคะ
เออต้นสาคูต้นต้นประมาณสองสามร้อยบาท แต่แต่เราเอาเอาเครื่อง เอาอุปกรณ์ไปเองไม่ต้องจ้างคนอื่น มันจะลดต้นทุนได้อ่าครับ
ไปตัดเองอะคะ กำลังจะยกด้วงไปล้างนะคะ เราก็เทลงใส่ในกะละมัง
น้ำใส่ในด้วง จากนั้นก็ หยิบมาใส่เด็ดน้ำ
ล้างประมาณกี่น้ำคะ
น้ำน้ำเดียวแล้วก็ เอาฉีดใน ฝาชีเลย เสร็จแล้ว จากนั้นก็นำไปชั่งกิโลขาย
เอ้ย ขายประมาณกี่ ประมาณโลละเท่าไหร่คะ
กิโลละสองร้อย ช่วงหนึ่งกิโลประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบตัว ถ้าตัวขนาดนี้นะ
ค่ะ
ประมาณสองร้อยยี่สิบตัว
ส่วนมากจะขายจากที่ไหนคะ ที่ไหนจะมาซื้อ
เอ่อส่วนมากลูกค้ามาซื้อเอง ไม่ส่งที่ไหน
นี่ถุงหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลอะคะ
อ่าถุงละหนึ่งกิโล
นี่ก็เป็นสถานที่การเลี้ยงด้วงนะคะ
มองไปเห็นมีการจดวันที่
มีมีการจดวันที่ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้รู้ว่า เราเรามีการเลี้ยงประมาณกี่วันกี่เดือนนะคะ นี่คือแม่พันธุ์ด้วงนะคะ ซึ่งที่เราจะเอาตอนที่นำไปเลี้ยงอะค่ะ นี่นะคะได้แล้วนะคะสามกิโล เราจะแบ่งใส่ถุงเป็นหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่มนตรีมากนะคะ ที่ให้คำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงสาคูนะคะ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ